อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ กลับพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับ ตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ มาในพระปิดตาบ้างนะครับ ไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆนะครับ พระปิดตานะฮะเนื้อผง นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ อย่างโบราณเขาบอกนะครับ <coughs> บางทีมีเงินร้อยล้านก็ยังไม่สามารถครอบครองพระสมเด็จได้นะครับ เออบางทีมันต้องมีบุญวาสนาด้วยนะ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ บางอย่างพระเครื่องเนี่ยนะครับ ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับ เงินก็พร้อมแต่เอาจริงๆเข้าก็ไม่สามารถหาเช่าบูชาได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องของวาสนาอีกเช่นกัน ครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับ องค์ขวานี้นะครับเป็น หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเล็กมากนะครับ เล็กมาก ผมเป็นคนมือนิ้วไม่ใหญ่นะครับดูเนี่ยเล็กมากนะครับ เล็กแค่ไหน นี่ไม้บรรทัดเลย ไม้โปรไม้โปรนะครับ ประมาณหนึ่งเซนจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดนะครับ วัดทางหัวเข่านะ นะครับ ด้านบนก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก อ่า ประมาณนี้นะครับ อย่างก็สามเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะนะ นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ทันยุคแน่นอนนะครับ พระนะครับ เป็นลักษณะ การสร้างกดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ ไม่มีประกบด้านหลังนะ กดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ นี่จะมีร่องรอยของลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง นะครับ ดูขนาดซูมนะ นิ้วจะเต็มจออยู่แล้วนะครับ เล็กมากนะครับ นี่เหมาะสำหรับผู้หญิง อ่า เด็กนะครับ แขวน จริงๆมันก็แขวนได้หมดนะ แต่ผู้ชายชอบแขวนพระเครื่องที่องค์ใหญ่ๆเยอะๆนะ <laughs> นะครับ เห็นไหมมีลายนิ้วมือนะครับ มีลายนิ้วมืออยู่ นี่ นะ มีลายนิ้วมือในการกด มีรอยจาน จานเนี่ยนะครับ ต้องจานเขาเรียกว่าจานเปียกนะ จานสดนะครับ เมื่อกดเสร็จผงยังไม่แห้งนะครับ ก็นำมาจาน แล้วก็ฝังตะกรุดลงไป ไม่ใช่ว่าแข็งๆแห้งแล้วถึงมาฝังมันไม่ใช่นะครับ <laughs> มันกดไม่ลง นะครับ อ่า นี่คือลักษณะของงานนะครับ แล้วก็นี่มีไม้เสียบตรงนี้ เพื่องัดขึ้นด้วยนะครับ แสดงว่าแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ก็มีร่อง คล้ายๆหลวงปู่ทวด ใครเคยเห็นแม่พิมพ์พระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับลองไปหาดูนะครับมีอาจารย์หลายท่านที่เอานำมาสอนนะครับ คือลักษณะนี้แทงแล้วงัดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าแม่พิมพ์เนี่ยหน้าเดียวนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นการแกะรูปพระปิดตาหรือพระ พระคำบดีนะครับพระปิดตา นี่นะครับนั่งขัดสมาธิเห็นไหมครับพุงพุ้ยมีสะดือจุนนะครับนี่ ร่องรอยนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของเชิงช่าง แม่พิมพ์จะแกะประมาณนี้ นะครับนี่ประมาณนี้เราจะเห็นขอบแม่พิมพ์นะ นะครับ ขอบแม่พิมพ์ นะครับที่ไม้ผมชี้อยู่นี่ฮะ คล้ายๆขอบพระสมเด็จอ่ะ เออแต่พระสมเด็จเนี่ยเขามาตัดปีกออกไง นะครับ มีขอบแม่พิมพ์นะครับมีความหนานะครับ เมื่อกดลงไปแล้วนะครับจะเกิดเนื้อปิ้น ขอบขึ้นมา คล้ายๆอะไรครับ คล้ายๆอะไรถ้าคุณสังเกตดีๆนะ คล้ายๆอะไรครับ เหรียญจอบไง จอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานไงครับคุณนึกตอนสภาพเป็นหุ่นเทียนนะแต่นี่เขาไม่ได้ใช้หุ่นเทียนนะมันไม่ใช่พระหล่อเดี๋ยวจะงงมาอีก อย่าง <coughs> ตัวเนี้ยอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ มีหุ่นเทียนก็กดอย่างนี้นะครับมันก็เกิดเนื้อปิ้นอย่างนี้แล้วก็เอาแกะขึ้นมาแต่ว่ามันจะมี ก้านหูเหรียญยาวออกไปทางนี้ถูกต้องไหมครับอ่าแล้วก็มาแต่งมาปาด นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อผงเขาก็กดนะครับแสดงว่าลักษณะการปั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือช่างแล้วนะครับ เวลาเขาปั้นก็ไม่ต้องก้อนใหญ่มากไม่งั้นปีกมันจะล้นมาเยอะอ่ามันจะหนามากอะไรแบบนี้นะครับเขาก็อาจไม่ต้องหนามาก นะมีร่องรอยของขอบแม่พิมพ์อ่ารอย ไม้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับงัดขึ้นมานะครับสวยงามนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับฝังตะกรุดพร้อมรอยจานด้วยนะครับนี่ลายนิ้วมือนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมซะหน่อยนะครับ นี่ ยังไงครับขึ้นไขเลยนะมีไขขึ้นเลยนะ น่าจะมีในเรื่องของส่วนผสมของว่านนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วครับคงไม่เอาผงดินเปล่าๆผงใบลานเปล่าๆมาปั้นนะครับ มันต้องมีมวลสารนะครับการแห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยกนะครับ ดูพิมพ์ สวยงาม นี่ครับร่องรอยของขอบเนื้อเกินนะครับเนื้อล้นพิมพ์ นี่ยุบย่นแยกกดเหี่ยวแห้งดูครับ แตกร้าวลานเลยนี่แตกเป็นร่องหมดเลยครับ นี่พุงสะดือจุนเลยการวางเท้านะครับสวยงามอ่อนช้อย ปลายเท้ามีส้นเท้าเรียบร้อยนะครับนี่ นิ้วก็ยังพอเห็นนะครับอยู่ลำไรนี่นิ้ว การยุบย่นหดเหี่ยวแห้งนะครับ เป็นธรรมชาติของพระผงนะครับพระผง ยิ่งเป็นผงใบลานแล้วเนี่ยเมื่อแห้งตัวเนี่ยมันจะแห้งนะครับมันจะแตกนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมในพระปิตาอีกองค์หนึ่งนะครับ หลายท่านเคยเห็นหรือยังนะครับผมว่ายังไม่เคยเห็นแน่นอน นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็น ผมเพิ่งเห็นองค์นี้นะครับเป็นองค์แรก องค์เป็นๆเอ้ยไม่ใช่ดิ องค์จริงๆ <laughs> องค์จริงๆไม่ใช่องค์เป็นๆองค์จริงๆเออ หลวงปู่มรณภาพไปแล้วเดี๋ยวบอกเห็นองค์เป็นๆมาไม่ยุ่งอะไรทีนี้ นี่ครับ โอ้สวยงามมาด้านหลัง นะ ความสวยงามนะครับ ผมส่องดูแล้วเหมือนมีผงผงทองอะนะนะครับเหมือนปิดทองมาด้วยหรือเปล่านะครับ ไขขึ้นเลยนะครับเป็นไขขึ้นเลยนะครับขาวๆพวกนี้นะ นี่ฝังตะกรุด ตะกรุดยังขึ้นสนิมนะครับนี่ ตะกรุดทองแดงนะถ้าดูลักษณะนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ทองแดงก็ต้องมีออกไซด์อ่า เขากำลังฮิตใช้คำภาษาอังกฤษหน่อยให้ดูพระนั้นยากขึ้น นะครับ มีออกไซด์อ่ามีอะไรอีก อะลาโกไนท์ มีแคลไซต์โอ้โห เล่นพระอินเตอร์ต้องมีภาษาอังกฤษนะครับ นี่ลายนิ้วมือ ธรรมชาตินะครับคุณดูงานให้มันธรรมชาติพอนะครับที่สำคัญนะครับแล้วต้องเก่านะนะครับ แล้วต้องเก่านะ อายุอานามนี่ผมก็ว่าร้อยปีได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านมรณะสักสองสี่ห้ากว่านะห้าเก้าหรือเปล่าผมจำไม่ผิด สองสี่กว่านะเพราะว่ามรณภาพก่อนหลวงหลวงพ่อเงินอีกนะครับ ร้อยปีแล้วนะ เออคุณก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับถ้าพระเครื่องมีอายุเนี่ยร้อยปีแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นเยี่ยงไรนะครับมันไม่ใช่ใหม่สด นิ่มไม่เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเลยนะครับเช่น การเกิดไขขึ้นอะไรพวกนี้นะเนี่ยครับการแห้งหดเหี่ยวพวกนี้นะครับมันต้องมี นะครับอ่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ นี่สวยงามตรงนี้ก็จะไปเรียกให้ลูกสาวอยู่อ่า อันนี้ลูกสาวคนโตครับ เออลูกสาวคนโตจะเอานะครับ เมียนั่นเองนะฮะเมียนั่นเองแป้ว นะครับ ผมก็ เห็นนี่ก็ ใช่เลยนะครับ ถ้าเราดูพระเครื่องบ่อยๆ เราจะจะพอเข้าใจว่าลักษณะของเนื้อผงเนี่ยมันคือพระลักษณะแบบไหน นะครับ เป็นเยี่ยงไร นะครับ รู้ทันทีเลยครับ คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ เพราะอะไรครับ ก็ผมได้จากคนชลบุรีผมได้จากหลวงตามาเมื่อคืนนี้ เป็นเพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนซีกันก็พ่อผมนะครับ นี่ด้านหลังมี จานอักขระ รอเรือ หรือภาษาบาลีเขาเรียกอะไรตัวผมก็ไม่รู้นะ ตัวอะหรือเปล่า นะก็ไม่ใช่ตัวอะ อะแบบนี้หรือเปล่า อ่ะก็ไปว่ากันนะครับ สืบค้น เรื่องของเรื่องนะครับ ท่านก็เก็บมาสี่สิบปีแล้ว <laughs> เออหลวงตาบอกเก็บมาสี่สิบปีแล้ว ท่านไม่ได้มีองค์นี้องค์เดียวซะด้วยดิโอ้โห เล่นพิมพ์จิ๋วอย่างเดียวเลย ต้องบอกว่าพิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋ว มีปิดตา นะครับ ด้านหลังแบบอีก ข้างหลังเป็นหลังแบบนะนะครับ แล้วก็มีเนื้อตะกั่ว โอ้โห เดี๋ยวต้องไป นิมนต์มาซะอีก เดี๋ยวต้องไปบูชาท่านมาอีกนะครับ อ่ะ องค์นี้ท่านก็ พอดีผมไปงานศพนะครับ เมื่อคืนนี้ งานศพ ป้านะครับญาติพี่น้องกันในตระกูลนะครับ ก็ ซึ่งรู้จักมักคุ้นกันดีกับหลวงพ่อแกมานั่งสวดพระอภิธรรมพอดีนะครับ ทักทายกัน บอกเอ้า มึงชอบเล่นพระเหรอมานี่มันเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหากู โอ้เดี๋ยวกูจะให้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ผมก็นึกว่าท่านพูดเล่นนะครับ ก็ไปเลยครับ เสร็จปุ๊บแกก็รอเลยนะแกก็เรียกนะครับ เดินตามไปที่กุฏิเลยนะครับ ไปนั่งรอเอาพระมาให้ดู อันดับแรกก็ดูอันที่คาดอยู่ที่เอวนะเออเกี่ยวอยู่ที่ประคตนะครับ สายประคตคาดที่เอวอยู่สององค์นั่นคือปิดตาหลังแบบกับเนื้อตะกั่วนะครับ องค์เล็กๆแบบนี้แหละนะครับ องค์เล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้ว ตาก็ไปเอาองค์นี้ลงมาให้ผมนะครับเอาไปเลยไปเลยนี่ไปให้ ลูกไปเลี่ยมไม่ใช้อย่าไปขายนะเว้ยว่าเก็บมาสี่สิบปีแล้ว โอ้ เป็นไงเซนกว่าหนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกอ่าประมาณหนึ่งจุดหกนะความกว้างล่างนะ ถ้าความกว้างไม่พิมพ์น่าจะหนึ่งจุดห้านะหัวเข่าแล้วหัวเข่าก็ ก็ประมาณนี้นะหนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้าอ่ะนะครับเล็กมาก สูงก็ประมาณนักหนึ่งจุดเจ็ดอ่าหนึ่งจุดเจ็ด ก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เล็ก เล็กแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอาเทียบอีกนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันไปเอาเหรียญเลยดีกว่า อ่ะ ดูคุณดูเหรียญบาท <laughs> เล็กกว่าเหรียญบาท อ่า ทีนี้พอนึกภาพออกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะว่าหนึ่งเซนมันเท่าไหร่ นี่เล็กกว่าเหรียญบาทอีกครับ เล็กกว่าเหรียญบาทอีก อ่ะ เนี่ยเล็กกว่าเหรียญบาทอีก อ่ะ โอเค นะครับ มาต่อกันนะ ก็มีของดีก็มา เรียนรู้ศึกษากันนะครับ แคปไว้ได้นะ นะครับ นี่ เอาไว้ดูครับ เมื่อคืนนี้ไล่ Google นะครับ ซุ่งวี่ทั้งวันยังไม่เจอเลย ใช้เทคโนโลยีช่วยนะครับ เวลาถ่ายปุ๊บมันจะเสิร์ชหา มันก็เจอแบบนี้เหมือนกัน เยอะแยะมากมายเลย คือเขาจะจำลักษณะไง เอ ไอ มันจะจำลักษณะ เราก็จะเจอแบบเนี้ย พระปิดตาแบบนี้ทั้งนั้นเลย ลองถ่ายข้างหลังบ้าง มันก็ขึ้นเป็นยันนะ องค์อื่นก็ขึ้น แต่ลักษณะยันตัวอะเนี่ยนะครับ ตัวรอเรือแล้วกัน เอาคุยกันรอเรือก่อนแล้วกัน ง่ายๆนะครับ มันไม่เห็น มันไม่เห็น มันไม่มีครับ แต่ที่หลวงตาแกเก็บเนี่ย แล้วแกเก็บหนังสือพิมพ์ไว้ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเที่ยวนี้ผมต้องไปเอาหนังสือพิมพ์นั้นมา ลืม เมื่อคืนนี้ลืมหยิบมาด้วย เอ่อ มันมีหนังสือพิมพ์ของ ไทยรัฐนะนะ เอ่ยชื่อหน่อย ในสมัยก่อนเนี่ย ไทยรัฐก็ชอบจะลงหนังสือ พระเครื่องนะครับ อยู่หน้าแถวกลางๆหรือเปล่าไม่รู้นะ พระเครื่องก็มีของเจ้าของเขาคนหนึ่งอะนะ เขาก็ถ่าย ลักษณะเนื้อเป็นแบบนี้เลย พิมพ์เดียวกันเป๊ะนะครับ ลักษณะการกดพระลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ข้างหลังเป็นอักขระเดียวกัน ลายมือเดียวกันด้วย เหมือนกันเป๊ะเลย เราเฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา แกบอกให้เก็บไว้นะ อย่าไปขายนะ เดี๋ยวเขาจะว่าพระเก๊ เออ เออ บางทีคนมันไม่เคยเห็นไม่เคยเล่น ใช่ไหมครับ ไม่เคยเห็นเนี่ย อย่าว่าเล่นเลย ไม่เคยเห็นไม่มี กตีไม่ใช่ใช่งั้น แต่จริงๆมีครับ คนพื้นที่เขามีเขาเก็บกันนะครับ ผมบอกได้เลยคนชลบุรีนี่เขาหวงมากนะครับ เขาหวงมาก มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ สมัยผมวัยรุ่นผมยังหาไม่เจอเลย นะครับ อ่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะหานะ พอเราเริ่มศึกษาเราเริ่มเรียนรู้นะครับ เราก็เริ่ม เข้าเขาเรียกอะไร มีความสนใจมันจะดึงดูดมา มันจะดึงดูดมานะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ก็เป็นพระ กดพิมพ์หน้าเดียวเหมือนกัน เห็นไหม ร่องรอยของขอบพิมพ์นะครับ ร่องรอยของขอบพิมพ์ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ของขอบพิมพ์ นะครับ ก็ปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็กดลงไปนะครับ กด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 ลงไปนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของขอบพิมพ์นะครับ นี่ ร่องรอยของขอบพิมพ์ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ ต้องบอกว่าที่ศึกษามาก็ถือว่าเก่าแก่ที่สุดนะครับ เพราะว่าท่าน เป็นพระเกจิ รุ่นรุ่น เดียวกับสมเด็จโตนะนะครับ แล้วพระเครื่องพระปิดตาเนี่ย ท่านก็เป็นคนสร้างเริ่มต้นก่อนนะครับ หลังๆมานะครับ ก็จะเป็นเกจิท่านอื่นนะครับ ที่เราเห็นอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ใช้ลักษณะเป็นพระปิดตาก็เริ่ม ทำพลิกแพลงไปเรื่อยนะครับ ปิดตาปิดหู ปิดทวารนะครับ ปิดท้องก็แล้วแต่เกจิท่านนั้นจะออกแบบออกไปนะครับ แต่ของหลวงพ่อแก้วก็จะเป็นลักษณะสไตล์นี้แค่ปิดหน้านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ที่เห็นก็มีเนื้อผง เนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพิมพ์ปั้น นะครับกดมือนะครับ กดลงไปนะครับ เมื่อกดลงไปเราจะได้พิมพ์พระขึ้นมาอย่างนี้ นี่ ปิดหน้าแค่เหมือนมีนิ้วเลยนะ เนี่ยปิดหน้านะครับ ลักษณะเอกลักษณ์เลยนะ ไม่ว่าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะ ลักษณะของพระปิดตาหลวงพ่อแก้วจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีใบหูด้วยนะครับ บางคนก็เรียกว่าซาวเบ้าบ้างนะครับ เนี่ยมันจะมีขอบ นะครับ ไหล่แขนนะครับ ต้นแขนจะใหญ่กว้างนะครับ ท้องจะพุ้ยหน่อย บางองค์ก็สะดือจุ่น บางองค์ก็สะดือ เป็นหลุมลงไปนะครับ นั่งขัดสมาธินี่ ประมาณนี้ ปลายขาเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานี่นะ ไม่เหมือนกันกับหลวงปู่ศุขเลยเห็นไหมครับ ขัดสมาธิเพชร อ่าแบบนี้นะ ขาขัดกันขึ้นมา อ่าอันนี้เรานั่งแบบสมาธิ ขวาทับซ้ายนะครับ ดูด้วยตาเปล่าเป็นไงครับ เห็นเนื้อแห้ง เนื้อออก สีกะลานะครับ นั่นคือเอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เลยนะครับ บางท่านบางตำราก็ว่าใช้ผงกะลาด้วย ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ ผงกะลามันหยาบครับ ผมเคยเห็นอยู่ นะครับ ผงกะลามันหยาบ นี่ ดู ถ้าลงกล้องพันเอ็กนี่เราจะเห็นพวกตามซอกนะ เป็นไขนะครับเนี่ย ไขพวกนี้เกิดจากไขว่านนะครับ เป็นเนื้อผง ผงอะไรอ่ะ ผงว่าน ผงพุทธคุณนะครับ ต่างๆนะครับ รวมกันไป นะครับ ในการผสมสูตรนะครับ นี่แล้วกดปั้น แล้วก็ตัวประสานก็เป็น รักนะครับ น้ำรัก นี่ผสมให้มันเกาะกันยึดติดกันนะครับ แล้วกดพิมพ์นะครับ เมื่อแห้งคุณดูนะมันจะเป็นลักษณะเนี้ย แตกนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระเครื่อง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เลยนะครับ โอ้โห นี่คุณดู เห็นนะ แห้งแตกแล้วเป็นธรรมชาติ มีน้ำหนักเบานะครับ ต้องบอกว่ามีน้ำหนักเบา นี่โอ้โหแตก ไขขึ้นเลยนะเนี่ยขอบนะครับขอบแม่พิมพ์นะครับ อ่า มา ดูด้านหลัง ดูไปดูมาเนี่ยผมกำลังมองอะไรอยู่รู้ไหมครับ จะมีพิมพ์หลังหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ พระแบบนี้จะไปกดพิมพ์เหรอ ผมกำลังดูขอบเนื้อปิ้นไงที่เขาเก็บเนี่ย นี่ครับ นี่ มันไขสวยเลยนะครับ อ่าเห็นไหมเป็นไขเลยครับคือความแห้งหมดเหี่ยวยุบย่นแยก สวยงาม อ่าเป็นรอยกดลงไปนะครับเนี่ยกดไล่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 เข้าไปดูขอบนะครับดูดูจากเนื้อก็ น่าจะเป็นการกดหน้าเดียวนะครับ นี่เป็นไขเลยสวยงามมาก นี่แล้วก็รอยจานนะครับ ไม่ใช่จานใหม่นะครับ <laughs> เก่าแห้งแล้วนะครับนี่ในร่อง ตวัดไปนู่น ลักษณะนะครับไม่น่าจะจานเปียกนะ สักพักหนึ่งก็มาลงเหล็กจานนะครับดูจากขุยในร่องนะครับผมดูจากขุยในร่องนะ เนี่ยคุณดูไขขึ้นเนี่ย โอ้แม่เจ้า ร้อยปีแล้วอะ ถ้ายุคต้นๆก็ร้อยกว่าเลยครับ ถ้ายุคต้นๆก็ร้อยกว่าเลยครับ มันร้อยกว่าอยู่แล้วก็หลวงปู่ศุขยังร้อยแล้วเลยนะครับ แล้วหลวงพ่อแก้วนี่ท่านเกิดก่อนแน่นอนนะครับ ยุคก่อนแน่ นี่ อ่าแคปไปดูได้นะนะครับแคปไปดูได้นะครับนี่ใครมีข้อมูลก็ ส่งทักทายกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับใครมีข้อมูลพิมพ์นี้นะนะครับใครมีนี่ ก็มาอวดมาโชว์กันได้ใน Facebook นะครับใน Facebook ก็มีนะ Hirun Amulet นะครับ หิรัญไทยประกันชีวิตก็เข้าไปศึกษาได้นะครับอยู่ในกลุ่ม Hirun Amulet นะครับก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องนะครับใน Facebook องค์นั้นเขาว่า สมัยก่อนนะเนาะ ยังหลักสิบล้านนะหลายสิบล้านเลยนะใน นะครับ แล้วสมัยนี้เห็นไหมครับ สามร้อยล้านองค์ศึกๆสามร้อยล้าน แล้วยิ่งพระเล็กๆแบบนี้นะ สภาพสมบูรณ์อย่างนี้นะครับโอ้โหสงสัยจะห้าร้อยล้านนะมั้ง หายากนะครับยิ่งเล็กนี่เล็กพริกขี้หนูเลยยิ่งเล็กนี่ยิ่งหายากนะครับ แล้วไม่ได้มีเยอะมีน้อย เห็นแล้วยังติดใจเลยครับนี่ชอบเลย เป็นองค์ครูได้เลยนะครับอ่าลองไปหาดูนะครับลองไปหาดู เนี่ย ดูไขขึ้นนะครับนี่แค่ สิบเอ็กซ์ นะ ไขขึ้นเลยนะครับคุณลองดูสภาพนะครับอ่าถ้าเรามองนี่อันนี้มองผ่านเลนส์กล้อง iPad นะครับ แต่แล้วคุณดู สิบเอ็กซ์ ผมขยายใน iPad หนึ่งจุดแปด แล้วดู สิบเอ็กซ์ เราเห็นประมาณขนาดนี้คุณยังเห็นไขประมาณขนาดนี้ แล้วถ้าลงกล้อง พันเอ็กซ์ มันจะยิ่งจะขนาดไหนคุณคิดเอาแล้วกัน เออนะครับคือกล้องที่มีประสิทธิภาพในการขยายสูงอ่ะมันก็จะเห็น ในจุดที่เราไม่เห็นไง แล้วมันก็จะขยายลึกได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ใครมีก็เอามาอวดกันมาโชว์กันนะครับก็ลองไปหาดูนะครับ เออหลวงตาบอกสี่สิบปีแล้วนะครับเก็บมาสี่สิบปีมันไม่ได้เจอง่ายๆ แกก็เพิ่งเห็นองค์แรกนะครับ ก็เลยเก็บข้อมูลในหนังสือพิมพ์ไว้นะครับ <laughs> ในหนังสือพิมพ์ไว้ไว้เทียบเป็นหลักฐานเออว่ามันมีจริงเออมันมีจริงในสมัยนั้น เออหายากนะครับต้องบอกหายากอ่ะโอเคนะครับวันนี้เช้าๆนะครับก็ได้ชมของดีกันแล้วนะครับในพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับกับหลวงปู่เอี่ยม อ้าวแปว หลวงปู่ศุขวัดสะพานสูงครับ ไปใหญ่เลยผมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเห็นนะ พอเล่นพระปิดตาก็ไปเรื่อยเลยจำเกจิท่านไหนได้ก็พูดไปเรื่อยไปเอาต้องขออภัยนะครับต้องขออภัย อ่าอันนี้หลวงพ่อแก้วอันนี้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ โอเคนะครับท่านใดนะครับที่จะส่งพระเครื่องมาให้ดูมาตรวจสอบนะครับก็สมัครสมาชิก ทาง YouTube เข้ามานะครับ แปดสิบบาทสามร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะครับตามเงื่อนไขหรือแอดไลน์นะครับผมผมจะส่งลิงก์ให้ในการสมัครนะครับพูดคุยกันได้นะครับโอเคขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ